Hello everyone, welcome to my channel นะคะ กลับมาพบกับ channel สำหรับคนชอบวาดรูปนะคะ วันนี้เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ยังอยู่ในธีมสัตว์นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะปรับเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ยังอยู่ในธีมสัตว์ของเราเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นสัตว์ที่ช่วงนี้เห็นในหลายๆที่นะ ก็คือหลายๆคลิปเลยนะคะ เขาชอบเลี้ยงกัน อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะ แต่สำหรับเรารู้สึกว่า เอ่อน้องก็น่ารักในแบบของน้องนะคะ แต่ว่าเป็นไปได้แล้วก็ออกห่างดีกว่านั่นก็คือดูจากภาพดราฟแล้วก็น่าจะรู้นะคะ ก็คือน้องงูของเรานั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่วาดน้องงูให้น่ากลัวเลยนะคะ วันนี้เราจะวาดน้องงูให้น่ารักน่ารักแบบนี้ อันนี้คือ draft คร่าวๆนะคะ พอ draft เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม layer นะคะ ก็เมื่อถึงขั้นตอนการตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้ brush monoline นะ ไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ ในการตัดเส้นก่อนอื่นเลยเราวาดหัวน้องก่อนนะคะ แบบนี้ ถ้าวาดไม่เสร็จน้องอาจจะดูเหมือนน้อง mushroom นะ หรือน้องเห็ดนะคะ แต่ว่าเราเติมมันประมาณลักษณะท่าทางน้องประมาณว่าบิดตัวอะไรอย่างนี้ เออ เราจะวาดแบบตัวยาวอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องเพิ่มอะไรนิดนึงนะคะ เอาเป็นน้องบิดตัวแบบนี้ละกันเนาะ จากนั้นก็วาดตาน้องนะคะ แล้วก็น้องไม่มีจมูกนะ แต่ว่าเราจะวาดปากน้องแบบนี้นะคะ แลบลิ้นออกมาด้วยนิดนึง แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เติมเส้นลบเส้นตามใจเราเลยนะ อันนี้เราเพิ่มนิดนึงแล้วก็เออมันใหญ่ไปแล้วก็ขอลบ อืม อันนี้แหละเป็นประจำเลย <laughs> หลังจากตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเพิ่ม layer แล้วก็มาถึงขั้นตอนการลงสีนั่นเอง วันนี้เราจะให้น้องเป็นน้องงูสีเขียว เขียวเลยนะ เขียวเลยนะคะ เอาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบายลงที่หัวน้องนะคะ แต่ว่ามันเข้มไปขออ่อนนิดนึง เราติดสีพาสเทลมากเลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆอยากเข้มๆก็ไม่เป็นไรนะ เราจะระบายตรงส่วนบนของน้องนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็เพิ่ม layer นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะระบายตรงเขาเรียกว่าอะไร หน้าท้องน้องนะคะ จะออกเป็นครีมครีมขาวๆนะ แล้วก็จะเพิ่ม layer แล้วก็ลงบริเวณท้องน้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไม่ใช่เสร็จแค่นี้แน่นอนนะคะ เราจะวาดลายให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer เลยค่ะ จากนั้นเพิ่มความเข้มของสีเนื้อแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัดลายน้องแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ แบบนี้นะคะ ให้ไปจนถึงหางน้องเลย จากนั้นก็เพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็มาดูที่หัวน้องนะคะ เราจะเพิ่มเงาให้น้องนิดนึงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงบริเวณที่ขดนะคะ แบบนี้ แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมแก้ม เราต้องวาดแก้มนะคะ อันนี้คือจุดสำคัญของทุกรูปนะคะ แล้วก็ลิ้นน้องนะคะ สีชมพูนิดนึง เอาชมพูอันนี้เลย โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นไงคะ จากน้องงูน่ากลัวเป็นน้องงูน่ารักน่าเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย